จะบอกว่า ตอนนี้เราโดนแบนค่ะ เราโดนแบนแล้วก็เข้ารหัสใหม่ ที่จริงในนี้นะคะเราจะวิน 17 แต่ว่าเราโดนแบนเลยได้วิน 1 เหมือนเดิม โคตรเซ็งเลยทุกคน I pay the baby the Hello ค่ะประชุมจัดการเคซี่ Good morning. ดีดาดาดำดำดีดีดาดาดำ I pay the baby the
กูโดนแบน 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 แบน แบน สิตายดันแบน หนูสิตายเพราะโดนแบน Happy to be โคตรเศร้า เขาบอกว่าฉันโคตรเศร้าเลยแก ฉันเกลียด อ้าว A penny is a penny is a penny. A penny is a penny. Yeah, yeah, let me feel. No, I me feel it, it's the pearl. If you go. อ่ะปีเดอบีบีเฮ้ยมันตีไม่โดนฉันสักรอบเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันโง่ วินเยอะเท่าไหร่มันก็โง่เหมือนเดิม โคตรเศร้าเลยอะ ได้เลยสักหน่อยก็ดี ถามจริง